ผมในฐานะ หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทนะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัว ที่พี่น้องๆเพื่อนๆสื่อมวลชนและก็ประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมเกียรติภูมิสิริพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทครับ นโยบายหลักของพรรคไทยสมาร์ทนะครับนโยบายของเราก็คือ สร้างทุกคนให้ smart สร้าง ที่อยู่อาศัยสร้างเมืองให้ smart แล้วก็สร้างประเทศชาติให้ smart ครับ นโยบายแรกที่เราจะทำอย่างเร่งด่วนนะครับถ้าสมมติเรามีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับก็คือจะปลดหนี้นะครับ การเป็นหนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาระนะครับแต่เปลี่ยนจากหนี้เป็นรายได้เงินกู้เข้ามานะครับก็คือเงินเข้ามาแต่หนี้ต้องใช้คืนต้องเสียดอกเบี้ยแต่ถ้าเราสร้างรายได้นะครับคนมีความ smart เนี่ยก็จะได้รายได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่ได้ครั้งเดียวนะครับก็คือได้ตลอดนะครับ รายได้จะเข้าทุกเดือนเมื่อประชาชนได้รายได้นะครับ ชุมชนในพื้นที่มีรายได้เศรษฐกิจก็โตขึ้นประเทศชาติก็จะพัฒนานะครับ ใช้การกู้หนี้เนี่ยน้อยลงแต่ว่าเปลี่ยนจากการเป็นหนี้เนี่ยเป็นการสร้างรายได้เข้าประเทศเพราะการสร้างรายได้เข้าประเทศอย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะครับคือมันยั่งยืนกว่ารายได้เราได้ตลอดแต่หนี้เนี่ยเราต้องเสียดอกเบี้ยแล้วเราต้องใช้คืนนะครับเพื่อจะจะไม่ให้เป็นภาระกับลูกหลานด้วยนะครับ อันนี้คือความความตั้งใจและนโยบายของเราครับ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะฮะที่จะมาร่วม งานกับไทยสมาร์ทนะครับก็ เราจะมาสนับสนุนพรรคไทยสมาร์ทเนี่ยขอให้มั่นใจนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาวะไม่ว่าจะเจอภาวะวิกฤตขนาดไหนนะครับเราก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับผมพร้อมที่จะ รับมือกับภาวะวิกฤตต่างๆนะครับเป้าหมายว่าเราเราไม่ใช่พรรคเล็กนะฮะเราจะเป็นพรรคใหญ่นะครับเพราะว่าเกณฑ์การ เลือกตั้งนะฮะครั้งต่อไปเนี่ยนะครับ ใช้บัตรสองใบนะครับเพราะฉะนั้นเรามุ่งปั๊บมุ่งมุ่งมุ่งที่จะเป็นพรรคใหญ่ครับ เราจะ ส่ง ผู้สมัครสสให้ครบสี่ร้อยเขตครับทั่วประเทศ
พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับ
อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ประสบปัญหาแล้วก็ประสบ ความยากลำบากตอนนี้นะฮะขอให้อดทนนะครับ พรรคไทยสมาร์ทมีความพร้อมที่จะ เลือกตั้งครั้งหน้านะครับก็เราตั้งเป้าว่าเราส่งสี่ร้อยเขตเนี่ยนะครับเราจะ พยายามให้ได้หนึ่งในสี่นะครับ จุดยืนของไทยสมาร์ทคือเรามุ่งเน้นที่ประชาชนและประเทศชาตินะครับเราสามารถที่จะ คุยกับทุกพรรคนะครับคุยกับทุกกลุ่มขอให้เป็นคนไทยนะครับเพราะว่าชื่อพรรคก็บอกแล้วว่าไทยสมาร์ทนะครับเพราะฉะนั้นเราเราไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเราจะรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น อออยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับเป็นหนึ่งเดียวครับคนไทยเนี่ยเราสามารถที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทุกภาคส่วนครับ